สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทางมหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชีย แปซิฟิกรู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เข้าร่วมงานแสดงศิลปะวัฒนธรรมระดับอุดมศึกษาครั้งที่ สิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยสารคามครับ ในวันนี้นะครับ เราก็อยากจะขอ แนะนำมหาวิทยาลัยของเราสักเล็กน้อยนะครับ มหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชีย แปซิฟิก เป็นสถาบัน Seventh Day Adventist เป็นสถาบันคริสเตียน ที่มีนักศึกษาต่างชาติเข้าร่วมมามาศึกษาณสถาบันแห่งนี้รวม สามสิบแปด ประเทศด้วยกัน และในวันนี้นะครับเราก็ได้นำนักศึกษาต่างชาติมาร่วมแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราด้วย และเป็นการผสมผสานกับดนตรีต่างชาติและ วัฒนธรรมไทยของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสืบทอดและเผยแพร่วัฒนธรรมให้ประชาคมสังคมโลกได้รับรู้นะครับ ให้ดั่งสมกับคำที่ว่า เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ดำรง มั่นคงเนิ่นเนาเพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เหล่าลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไม้ไทยให้ยืนยง และการแสดงในครั้งนี้นะครับ มีการประดิษฐ์ท่ารำที่สวยงามและอ่อนช้อยทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงที่มีชื่อว่าศิลปะวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลสู่นานาชาติ ขอเชิญรับชมครับ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริบลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรามีรากรากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงราชเอ่ย
เทิดไทยองค์ราชัน ราชันแห่งแผ่นดิน เทิดองค์พระผู้มิน ภูมิพลมหาราชา
ครองแผ่นดินโดยธรรมนำธรรมคุ้มครองประชา
ทุกคนแห่งพระองค์ทรงยาตรา
นำมาซึ่งความร่มเย็น
ดับร้อนด้วยพระบารมี ทุกถิ่นที่มีความทุกข์เข็ญ เป็นหยาดฝนโปรยปลายความช่ำเย็น
เป็นฝนหลวงให้ปวงประชา
ราชัน ราชันแห่งแผ่นดิน
មើលខ្លួនអញ្ចឹងទៅស្អាតដល់ហើយនេះ ពលកម៉ាយពណ៌ស្វាយឆោមឆាយសាញ់សពលកម៉ាយពណ៌ស្វាយឆោមឆាយសាញ់សអោបាក់ចាំងចូលកស៊ីជុំពូចំងក្តោមស្រួយពលខូចទាំងគូ
មាន ដល់ឡើយ
កូន យូមើលយូស្អាតគ្មានគូផ្ទឹម
ស្អាតអីអើយរកខ្ញុំក្រមុំស្រឹងស្រែស្អាតអីអើយរកខ្ញុំក្រមុំស្រឹងស្រែអ្នកក្រុងគួរតែស្នេហ៍មានសង្ឃឹមប៉ិនរំប៉ិនច្រៀងនាងស្រស់ញញឹមអូនមិនអាចផ្ទឹមនឹងគេបានឡើយ
កាលចូលឡាយឆ្នាំរងច្រៀងឈូងបងចាញ់
អូចាំហើយ
កាលចូលឡាយឆ្នាំរងច្រៀងឈូងបងចាញ់ដល់ចូលឆ្នាំសាញ់ស្រឡាញ់ដល់ហើយ
ឆ្នាំរោងជុំតុងមិនពេញវងឡើយឆ្នាំនេះបងអើយធំហើយក្រ
Welcome to Thailand.
ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องผ่องใส เรามีพ่อองค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชัยโย
วัฒนธรรมไทยก้าวไกลสู่นานาชาติจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชีย แปซิฟิก เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ